สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ Podcast ของมหาวิทยาลัยกรุงเทพ Let's Talk Podcast by BU นะคะ หลังจากที่สถานการณ์โควิด -19 เริ่มคลี่คลายลง พวกเราทั้งโลกเลยนะคะ ก็เริ่มตื่นเต้นกับการได้ออกเดินทางอีกครั้งค่ะ คุณผู้ฟัง เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการออกเดินทางนะคะสนามบินเรื่องของการบริการแล้วก็การจัดการธุรกิจสายการบินนะคะ โดยวันนี้แขกรับเชิญของเราก็เป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับธุรกิจสายการบินค่ะ ดร.รัชดารื่นรวยจากคณะมนุษยศาสตร์และการจัดการการท่องเที่ยวของมหาวิทยาลัยกรุงเทพเราเองนี่แหละนะคะ ซึ่งชื่อของหัวข้อวันนี้ที่เราจะคุยกันค่ะ มีชื่อหัวข้อด้วยนะคะคุณฟังชื่อหัวข้อว่า Customer Journey กุญแจลับสู่ความสำเร็จในการบริหารจัดการธุรกิจสายการบิน ซึ่งเป็นหัวข้อที่มาจากงานวิจัยนะคะคุณผู้ฟัง งานวิจัยนี้ชื่องานวิจัยว่าปัจจัยในการกลับมาใช้บริการเดินทางทางอากาศของผู้โดยสารชาวไทยในช่วงวิกฤตการณ์โควิด -19 ตีพิมพ์ลงในวารสารสุทธิปริทัศน์ค่ะคุณผู้ฟังว่าแล้วเราเชิญพบกับแขกรับเชิญในวันนี้ของเราดีกว่านะคะ ดร.รัชดาค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องฟาง
ใช่ค่ะ
ซึ่งบูธเราอยู่ติดกัน <laughs> เจอกันทุกวันอยู่แล้ว
เจอกันทุกวันอยู่แล้ว วันนี้มาเจอในรูปแบบใหม่
อยู่หน้ากล้อง
<laughs> อยู่หน้ากล้องด้วย
ไฟสองหน้า ก็เมื่อกี้เกริ่นไปแล้วว่าเมื่อกี้จะชวนน้องฟางคุยเรื่องธุรกิจสายการบิน customer journey ฟังเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมว่าการบริการธุรกิจสายการบินเนี่ยทำไมมันถึงเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันกับคำว่า customer journey จ๊ะ
จริงๆแล้วในปัจจุบันนี้เนาะเราต้องยอมรับว่า <coughs> การท่องเที่ยวอะค่ะเริ่มกลับมาคึกคักละใช่ไหม
อืม ใช่ใช่
แล้วก็ธุรกิจสายการบินนะคะเริ่มกลับมาให้บริการเพิ่มมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการแข่งขันนะคะมันก็เลยมีเพิ่มมากขึ้นด้วย
อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยผู้ประกอบการของธุรกิจสายการบินเนาะเขาก็ต้องพยายามหาวิธีการนะคะในการสร้างความแตกต่างนั่นแหละให้คนที่สนใจอยากจะเข้าไปใช้บริการเนี่ยได้รู้สึกถึงความแปลกใหม่บ้าง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาอยากจะสร้างความแปลกใหม่ตัวเนี้ยค่ะก็ต้องไปศึกษาในเรื่องของ
ค่ะ
customer journey ให้มากที่สุด
อืม
เนาะ customer journey มันคือ เส้นทางของกิจกรรมการใช้บริการของผู้โดยสารนะคะถ้าสมมุติผู้ประกอบการในการใช้บริการเนี่ยเขาเข้าใจว่าทุกกิจกรรมที่เขาเข้าไปทำในระหว่างที่เขาจะต้องเดินทางไปเนี่ยมันมีกิจกรรมอะไรบ้างเขาก็จะเข้าใจว่าอ๋อเขาชอบหรือเขาไม่ชอบอะไร
อ๋อ
แล้วในขณะเดียวกันนะคะผู้ประกอบการเนี่ยพอเขาทราบว่าผู้ใช้บริการเนี่ยไม่ชอบอะไรนะเขาก็จะได้หาวิธีการในการพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงให้มันตอบสนองกับความต้องการของเขาได้มากที่สุดค่ะ
อืม อ๋อ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราอยู่ในทำงานอยู่ในธุรกิจสายการบินฟังคิดว่าเราจะเริ่ม แบบศึกษาเรื่อง customer journey ได้จากตรงไหนนะคะเริ่มด้วยการทำยังไงดีอะไรเงี้ย
จริงๆแล้วเนี่ยมากกว่า 50%เนาะต้องยอมรับเลยว่ารายได้ของผู้ประกอบการเนี่ยมาจากผู้โดยสาร
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญมากๆเลยคือการเข้าใจผู้โดยสารมากที่สุด
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นถ้าจะถามว่าจะเริ่มจากตรงไหนดีในการที่จะพัฒนาเรื่องของ
อืม
customer journey ค่ะ คือการที่เราจะต้องเข้าไปศึกษาถึง customer perception
อืม
เข้าไปดูว่าเอ๊ะจริงๆแล้วผู้โดยสารเนี่ยอยากจะได้อะไร เขารู้สึกอย่างไร เขามีมุมมองมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับการเข้าไปใช้บริการ
ค่ะ
ในแต่ละทุกกิจกรรมที่สายการบินเขามอบให้อย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยหลายงานวิจัยมากเลย เขาก็ได้ทำการศึกษาเนาะเกี่ยวกับในเรื่องของ customer perception โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงหลังวิกฤตการณ์ของโควิด -19 นะคะ
อืม
ในประเด็นนี้จำเป็นจะต้องศึกษาอย่างมากเลย เพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา
อืม
ใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ย งานวิจัยในประเทศไทยเนี่ยในประเด็นนี้ยังมีค่อนข้างน้อยอยู่ในบริบทของธุรกิจสายการบินนะคะ แล้วอาจารย์เองก็เป็นหนึ่งคนที่ทำการศึกษาในประเด็นนี้มานะคะ เราก็พบว่ามันจริงมันมีปัจจัยนะที่มันส่งผลต่อการกลับมาใช้บริการของคน
อืม อืม
ซึ่งถ้าผู้ประกอบการนะคะเขารู้ว่าผู้โดยสารเนี่ยเขามีความรู้สึกอย่างไรในแต่ละปัจจัยหรือเขาเลือกที่จะเดินทางเพราะอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะได้เอาไปใช้ในการปรับปรุงธุรกิจของเขาได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น
อืม อ๋อโอเคเมื่อกี้ฟังพูดถึงเรื่องงานวิจัยหรือว่าพูดเกี่ยวกับเรื่องวิกฤตการณ์โควิด -19 เมื่อกี้เราก็เกริ่นพี่ก็เกริ่นมาเนาะทีนี้ฟังคิดว่ามันมีปัจจัยอะไรบ้างไหมที่จะทำให้คนกลับมามั่นใจอีกครั้งอะค่ะ
อืม ค่ะ อืม
หลังจากที่เกิดมั่นใจอีกครั้งในการกลับมาเดินทางหรือว่าใช้บริการธุรกิจสายการบิน
ค่ะ
หลังจากเกิด วิกฤตการณ์โควิด -19 อ่ะ
การโควิดเนาะ ก็หลังจากทำการศึกษามานะคะเราก็พบว่ามีอยู่4ปัจจัยด้วยกันนะคะที่มันส่งผลนะต่อการกลับเลือกกลับมาใช้บริการนะคะ
ค่ะ อืม อืม
อันที่หนึ่งเลยก็คือจะเป็นในเรื่องของมาตรการการรักษาความปลอดภัย
อืม
นะคะประเด็นที่2ก็คือในเรื่องของความคุ้มค่าในการเดินทางนะคะคนที่เข้ามาใช้บริการเนี่ยก็ยังคงจะต้องนึกถึงเรื่องของความคุ้มค่าอยู่นะคะและประเด็นที่3คือในเรื่องของความสามารถในการดูแลตัวเองคือเนี่ยหมายถึงตัวของผู้โดยสารเองนะคะเขาก็จะต้องมีความเชื่อมั่นอะไรบางอย่างหนึ่งนะคะแล้วก็ประเด็นสุดท้ายเลยก็คือในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีค่ะ
ค่ะ อืมจริงๆก็อาจจะต้องแบบเป็นมวลรวมทุกอย่าง
ใช
ประกอบ่กันทำให้ผู้โดยสารเกิดความมั่นใจอยากจะกลับมาบินอีกครั้งหนึ่ง
ถูกต้องค่ะ
แล้วตัวของฟังเองฟังคิดว่ามีข้อเสนอแนะอะไรไหมที่เราจะสามารถพัฒนา customer journey ให้กับธุรกิจสายการบินได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค ถ้าเป็น
คำถามสุดท้ายแล้วเนี่ยเอออยากรู้
ผู้ประกอบการสายการบินเนาะแล้วอยากจะพัฒนาในเรื่องของ
ค่ะ
customer journey อะค่ะ
อืม
ก็จะต้องนำ4ปัจจัยที่อาจารย์บอกไปเมื่อกี้นี้ค่ะนำไปใช้ในเรื่องของการพัฒนาธุรกิจของตัวเองนะคะเริ่มด้วยปัจจัยเรื่องที่1เนาะก็คือในเรื่องของมาตรการรักษาความปลอดภัยนะคะ
อืม อืม
ตัวผู้ประกอบการสายการบินเนี่ยจำเป็นเหลือเกินค่ะจะต้องยังคงที่จะพัฒนาหรือประชาสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เข้ามาใช้บริการสายการบินนะคะทราบว่าณปัจจุบันนี้เขาก็ยังคงใช้มาตรการรักษาความปลอดภัยยังคงมีการฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อนะยังคงมีการเปลี่ยนไส้กรอง
อ่า
อากาศเพื่อให้มันเกิดการถ่ายเทภายใน
อา
ห้องโดยสารนะคะ อันเนี้ยห้ามขาดเด็ดขาด
ห้ามหย่อนค่ะ
หมายถึงว่า ห้ามหย่อน
อา
คือมันเป็นส่งผลในเรื่องของการสร้างความมั่นใจให้กับผู้ใช้บริการเนาะถึงแม้ว่าตอนนี้โควิดมันจะถูกประกาศเป็นโรคประจำถิ่น
อืม โรคประจำถิ่นอา
ใช่ แต่ว่าอย่างหนึ่งอะในใจลึกๆอะเขาก็ยังคงรู้สึกว่าถ้าฉันเดินทางไปอะมันควรจะต้องปลอดภัยอยู่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าธุรกิจสายการบินนะคะสามารถที่จะเสริมกลยุทธ์ตรงนี้เข้าไปได้
อืม
แล้วก็สร้างความเชื่อมั่นเนี่ยผู้ใช้บริการก็อยากจะเลือกที่จะใช้บริการกับสายการบินนั้นอยู่ใช่
สายการบินนั้นอะเนาะอาๆ
ประเด็นที่2ค่ะก็คือในเรื่องของความคุ้มค่าในการเดินทาง ทีนี้เนี่ยจริงๆอ่ะทุกธุรกิจอ่ะเขาก็อยากจะสามารถที่จะพัฒนาตัวเองแล้วก็ให้ผู้ใช้บริการเนี่ยรู้สึกว่าเลือกเขาสิมันคุ้มนะ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวสายการบินเองอะค่ะก็จำเป็นเหลือเกินจะต้องสร้างกลยุทธ์ทางการตลาด ที่ใหม่ๆขึ้นมา
น่าสนใจ
น่าสนใจดึงดูดเขาหน่อยให้กลับเข้ามาใช้บริการนะคะมันก็เป็นกิมมิคหลายๆอย่างนะคะที่จะดึงดูดความสนใจ
อา อืม
นะคะ ประเด็นที่3ค่ะก็คือในเรื่องของความสามารถในการกำกับดูแลตัวเอง
อืม
พี่เชอรี่เป็นไหมเวลาที่พี่เชอรี่ เลือกหรือจองตั๋วโดยสารน่ะ คือถ้าสมมุติเราไม่ได้ข้อมูลบางอย่างมา เช่น ณ ปัจจุบันนี้มันมีในเรื่องของ มาตรการในการเข้าออกประเทศหลายๆประเทศมันเปลี่ยนแปลงไปเนาะ
เออ
แล้วมีไม่เหมือนกันด้วย
ใช่ๆงงไหม <chuckles>
ใช่ไหมบางที่ ฉีดต้องฉีดวัคซีนนะให้อนุญาตกี่เข็มบางที่อะไรเข้าได้อะไรเข้าไม่ได้
อืม เออ
เพราะฉะนั้นถ้าสมมติเวลาที่เราเข้าไปจองตั๋วโดยสารนะคะ แล้วสายการบิน educate ผู้ใช้บริการหน่อย
ให้ข้อมูลฉันหน่อยสิ
ให้ข้อมูลฉันหน่อย ฉันจะได้ไม่ต้องแบบไปหาข้อมูลที่อื่น
หาเองอืม
อย่างเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้
เห็นด้วยค่ะ
ผู้ใช้บริการเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยสายการบินอ่ะเขาใส่ใจนะ
เออ
เขาอยากจะแบบ
อยากให้เราเข้าประเทศนั้นจริงๆ <chuckles>
อยากให้เขา จริงๆคือไม่ต้องไปหา เพราะปกติแล้วเราก็ยังสงสัยว่าเอ๊ะฉันซื้อตั๋วได้แล้วอ่ะฉันจะเดินทางได้ไหม
ใช่
เพราะมันเคยมีกรณีเนาะเราซื้อตั๋วไปปุ๊บเนี่ย แต่ว่าพอเราไปเดินทางเข้าประเทศจริงๆอ้าวเราเข้าไม่ได้เราไม่ qualify อะไรเงี้ย
เราไม่ qualify ว่ะเออ เออ
เราก็ต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าสายการบินสามารถ educate ผู้ใช้บริการได้หรือให้ความรู้เขาได้อะมันก็จะทำให้ตัวเขาอะมั่นใจ แล้วก็เวลาเดินทางใช่
ประทับใจด้วยอา
เขาก็จะรู้สึกว่า เฮ้ยสายการบินเนี้ยดี แล้วฉันก็อยากจะกลับไปใช้บริการอีก
อืม อืมอืมจริงจริง
นะคะ แล้วก็ประเด็นสุดท้ายค่ะก็คือในเรื่องของการใช้เทคโนโลยี
อืม
คือณปัจจุบันนี้มีเทคโนโลยีมากมายเลยนะ ที่ถูกนำมาใช้อะค่ะหนึ่งในเทคโนโลยีที่มีประสิทธิภาพมากนะตอนนี้นะหลังจากโควิดไปอะค่ะเราเรียกเทคโนโลยีว่าเทคโนโลยีไร้สัมผัส
อา
นะคือเราไม่ต้องทำอะไรเลยอะคือ
ไม่ต้องโดนไม่ต้องแตะ
ไม่ต้องแตะไม่ต้องโดนอะไรคือเราไปถึงปุ๊บเขาจะใช้ระบบ
พื้นผิวอะไรอา
biometric เนาะแล้วก็จะใช้เหมือนกับโทรศัพท์ปัจจุบันนี้ที่เราทำการสแกนหน้า นะคะ เพราะฉะนั้นในอนาคตข้างหน้าเนี่ยถ้าสายการบินเลือกหยิบเทคโนโลยีเนี่ยที่มีประโยชน์มีประสิทธิภาพเนี่ยเข้ามาใช้มันก็จะเป็นการเสริมสร้างประสบการณ์ในการเดินทางของผู้ใช้บริการได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผู้ประกอบการธุรกิจสายการบินอยากจะประสบความสำเร็จเนาะ4กุญแจลับนี้จำเป็นเหลือเกินค่ะ
นำไปใช้จดจำและนำไปใช้กันนะคะ
ถูกต้อง
วันนี้เราก็ขอขอบคุณน้องฟางหรือว่าดร.รัชดาของเรานะคะ ที่มาแนะนำเกี่ยวกับ Customer Journey ธุรกิจการบริหารธุรกิจสายการบินหลังวิกฤตการณ์โควิด -19 ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ฝากติดตาม Let's Talk Podcast by BU ได้นะคะในเทปหน้าค่ะ แล้วเรามารอดูกันนะคะว่าแขกรับเชิญคนต่อไปของรายการจะเป็นใครสำหรับวันนี้ทั้งตัวเชอรี่และดร.รัชดาเองเราทั้งสองคนขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ